สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ในรายวิชาเคมี เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการระบุหมู่และคาบของธาตุ ระบุชนิดของธาตุ แล้วก็ระบุชนิดของกลุ่มธาตุนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเนื้อหาที่ต่อจากในเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนนั่นเอง ถ้านักเรียนสามารถจัดเรียงอิเล็กตรอนได้แล้ว นักเรียนก็จะสามารถบอกชนิดของธาตุได้ และก็สามารถระบุชนิดของกลุ่มธาตุได้นั่นเองนะครับทีนี้การระบุหมู่และคาบของธาตุเนี่ย ซึ่งเราก็ได้เรียนรู้ไปแล้วถูกไหมครับว่าธาตุเนี่ยจะประกอบไปด้วยธาตุหมู่ 8A ถูกไหมครับ มีธาตุหมู่ 8A เนี่ยมีทั้งหมด 8 หมู่ ก็คือหมู่ที่ 1A ถึงหมู่ที่ 8A นั่นเองถูกไหมครับ แล้วก็ยังมีธาตุหมู่ B ธาตุหมู่ B เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 8 หมู่ด้วยกัน ก็จะมีตั้งแต่หมู่ 1B ถึงหมู่ 8B แต่ทีนี้ตรงธาตุหมู่ B นักเรียนน่าจะจำได้ใช่ไหมครับว่าธาตุหมู่ B เนี่ยจะมีทั้งหมด 8 หมู่ แต่มีทั้งหมด 10 แถว เนื่องจากว่าหมู่ที่ 8 เนี่ยมีจำนวน 3 แถวนั่นเองนะครับ ส่วนคาบหรือระดับพลังงานของธาตุเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 7 คาบ ก็คือคาบที่ 1 ถึงคาบที่ 7 นั่นเอง คาบที่ 1 เราก็จะเริ่มนับตั้งแต่ในธาตุของไฮโดรเจน แล้วก็ฮีเลียมนั่นเองนะครับ เราก็จะนับไล่ลงมาจากบนลงล่างนั่นเอง เพราะฉะนั้นในตารางธาตุของเราก็จะประกอบไปด้วย 8 หมู่ A 8 หมู่ B แล้วก็ 7 คาบนั่นเองครับ การระบุชนิดของธาตุ การระบุชนิดของธาตุนะครับ ธาตุในตารางธาตุเนี่ยจะแบ่งออกด้วยกันทั้งหมด 3 ชนิดนั่นเอง ชนิดที่1เนี่ยก็จะเป็นธาตุที่เรียกว่าธาตุโลหะนั่นเอง ถูกไหมครับ ธาตุโลหะ ชนิดที่ 2 ก็คือธาตุอะโลหะ และชนิดที่ 3 ก็คือธาตุกึ่งโลหะนั่นเอง ธาตุโลหะนะครับก็คือ metal ภาษาอังกฤษใช้คำว่า metal ธาตุโลหะเนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะเป็นธาตุหมู่ 1A หมู่ 2A และก็หมู่ 3A นั่นเองนะครับ ส่วนธาตุอะโลหะ อะโลหะก็คือ non metal นั่นเองครับ non metal ก็คือสิ่งที่ไม่ใช่โลหะนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณสมบัติแล้วก็ลักษณะต่างๆเนี่ยก็จะตรงข้ามกับโลหะนั่นเอง ก็จะเป็นธาตุในหมู่ที่ 4A 5A 6A 7A นั่นเองนะครับ ผมก็จะเป็นธาตุอโลหะ และอีกชนิดหนึ่งก็คือธาตุกึ่งโลหะ กึ่งโลหะก็คือเมทัลลอยด์นั่นเองนะครับ ธาตุประเภทเมทัลลอยด์กึ่งโลหะก็คือธาตุที่อยู่ตรงเส้นขั้นบันได หรือบางท่านก็จะเรียกว่าเส้น zigzag line ถูกไหมครับ ก็จะเป็นเส้นขั้นบันไดที่อยู่ในตารางธาตุที่เริ่มตั้งแต่หมู่ 3A 4A 5A 6A ไปจนถึง 7A นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือธาตุที่พบในตารางธาตุเราก็จะแบ่งออกด้วยกัน 3 ประเภทคือ 1. ธาตุโลหะ metal 2. ธาตุอโลหะ non metal และ 3. ธาตุกึ่งโลหะก็คือ metalloid นั่นเอง การระบุชนิดของกลุ่มธาตุนะครับ การระบุชนิดของกลุ่มธาตุเราก็จะสามารถระบุได้ 2 กลุ่มหลักๆ ด้วยกัน กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มธาตุ representative นะครับ ภาษาอังกฤษก็คือคำว่า representative element กลุ่มธาตุ representative ถ้าจำง่ายๆ ก็คือกลุ่มธาตุหมู่ A นั่นเองครับ ก็คือกลุ่มธาตุที่เป็นหมู่ A ก็คือ 1A ถึง 8A นั่นเอง ถ้าอยู่ที่กลุ่ม A เราก็จะเรียกว่ากลุ่มนี้ว่า representative ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือธาตุกลุ่ม transition หรือ transition นั่นเองนะครับ เราก็สามารถอ่านได้ทั้งสองอย่างว่าจะเป็น transition หรือ transition ก็ได้ก็คือ transition element transition ก็คือธาตุที่อยู่ในกลุ่ม B นั่นเองครับ ก็คือธาตุที่อยู่ในกลุ่ม B นั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียน บอกได้ว่าธาตุไหนอยู่ที่กลุ่ม A นักเรียนก็สามารถระบุได้ว่าธาตุนั้นอยู่ในกลุ่มของ representative แต่ถ้านักเรียนบอกได้ว่าธาตุตัวใดอยู่ในกลุ่ม B แสดงว่าธาตุนั้นเป็นประเภทของกลุ่มธาตุ transition นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูตารางธาตุกันว่าหมู่ A หมู่ B เนี่ยอยู่ตรงไหนนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เราก็จะมาดูตารางธาตุกัน เดี๋ยวเราจะไปดูธาตุหมู่ A กันก่อนนะครับธาตุหมู่ A เนี่ยก็คือธาตุที่ยกตัวสูงขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจากด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายนี่ อันนี้ก็คือธาตุหมู่ 1A หมู่ 1A ถัดไปก็จะเป็นธาตุหมู่ 2A ถัดไปก็จะเป็นธาตุหมู่ 3A ถัดไปเป็นธาตุหมู่ 4A นะครับ ถัดไปเป็นธาตุหมู่ 5A และถัดไปเป็นธาตุหมู่ 6A และก็หมู่ 7A ตัวสุดท้ายด้านขวาสุดก็จะเป็นหมู่ 8A เพราะฉะนั้นที่ครูไฮไลท์ด้วยตัวอักษรสีฟ้า ก็คือธาตุกลุ่ม A ธาตุกลุ่ม A ก็เรียกว่ากลุ่มธาตุ representative นั่นเองอ่ะทีนี้เราจะไปดูธาตุกลุ่ม B บ้าง ธาตุกลุ่ม B ครูจะใช้ปากกาสีชมพูนะครับ กลุ่ม B เนี่ยให้เราเริ่มนับจากทางด้านขวาก่อนตรงนี้นะครับ แถวที่ 11 ก็คือธาตุหมู่ 1B แถวที่ 12 ก็คือธาตุหมู่ 2B หลังจากนั้นก็ย้อนมาทางซ้ายนะครับ Sc สแกนเดียมก็จะเป็นหมู่ 3B ถัดมาเป็นหมู่ 4B ถัดมาเป็นหมู่ 5B ถัดมาเป็นหมู่ 6B และก็ถัดมาเป็นหมู่ 7B นั่นเอง หมู่ 8B ของธาตุ transition จะมีทั้งหมด 3 หมู่ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นแถวที่ 8 แถวที่ 9 และแถวที่ 10 ก็จะเป็นธาตุหมู่ 8B นั่นเอง เพราะฉะนั้นธาตุหมู่ B จะมีทั้งหมดนะครับ 8 หมู่ B แต่เราจะมีทั้งหมด 10 แถวด้วยกัน เพราะว่าแถวที่ 8 9 10 เนี่ยเป็นแถวของธาตุหมู่ 8B ทั้งหมดเลยอันนี้ก็คือธาตุกลุ่ม B ที่เรียกว่า transition นั่นเอง เพราะฉะนั้นไฮไลท์สีฟ้าของครูคือธาตุกลุ่ม A ที่เรียกว่า representative ไฮไลท์สีชมพูของครูก็คือกลุ่มธาตุหมู่ B ที่เรียกว่ากลุ่มธาตุ transition นั่นเองนะครับ ทีนี้การดูคาบก็คือการดูที่แถวแนวนอนถูกไหมครับ นี่คาบที่ 1 ก็จะประกอบไปด้วยไฮโดรเจนแล้วก็ฮีเลียม คาบที่ 2 ก็คือแถวที่เป็นลิเธียม เบริเลียม โบรอน คาร์บอน ไนโตรเจน ออกซิเจน ฟลูออรีน นีออนนะครับ ไล่ไป คาบที่ 3 ก็คือคาบของโซเดียม ไล่ไปทางขวาทั้งหมดเลย คาบที่ 4 ก็เริ่มต้นจาก K คือโพแทสเซียม ไล่ไปทางด้านขวาทั้งหมด คาบที่ 5 ก็คือ Rb รูบิเดียม นั่นเองก็ไล่จากซ้ายไปขวา คาบที่ 6 ก็คือ Cs ซีเซียม นั่นเองก็ไล่จากซ้ายไปขวาทั้งหมดเลย ส่วนธาตุในคาบที่ 7 และคาบสุดท้ายก็คือ Fr แฟรนเซียมนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ แนวตั้งก็คือหมู่ถูกไหมครับ หมู่ A ครูไฮไลท์ด้วยสีฟ้า หมู่ A เรียกว่า representative ตั้งแต่หมู่ 1A ถึง 8A ไฮไลท์สีชมพูของครูคือกลุ่มธาตุหมู่ B กลุ่มธาตุหมู่ B เรียกว่ากลุ่มธาตุ transition จะเริ่มจาก 1B 2B ทางด้านขวา แล้วย้อนกลับมา 3B 4B 5B 6B 7B ทางด้านซ้ายไล่ไปเรื่อยๆ แล้วมีลักษณะสำคัญคือธาตุหมู่ 8B จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 แถวนั่นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้รู้จักธาตุหมู่ A และหมู่ B แล้วนะครับ ส่วนคาบเราดูในลักษณะของแนวนอน คาบที่ 1 จะอยู่บนสุดจะเริ่มต้นที่ไฮโดรเจนแล้วก็ฮีเลียม แล้วก็ไล่จากบนลงมาด้านล่างจะประกอบด้วยทั้งหมด 7 คาบนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันธาตุที่แบ่งออกเป็น 3 ชนิด ธาตุที่แบ่งออกเป็น 3 ชนิดนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้ครูได้บอกนักเรียนไปว่าธาตุมีด้วยกัน 3 ชนิดคือ 1. ธาตุโลหะ 2. ธาตุอโลหะ และก็ 3 ที่เป็นธาตุกึ่งโลหะนั่นเอง เพราะฉะนั้นที่ครูจะไฮไลท์สีเหลืองทั้งหมดนี้ ที่ครูจะไฮไลท์สีเหลืองทั้งหมดนี้นะครับ จะเป็นธาตุประเภทที่เรียกว่าธาตุโลหะนั่นเองนะครับ ที่ครูไฮไลท์ด้วยเส้นสีเหลืองคือธาตุที่เป็นโลหะหรือที่เรียกว่า metal นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือธาตุสีเหลืองที่ครูเน้นไปก็จะเป็นประเภทที่เรียกว่าธาตุโลหะนั่นเอง ส่วนปากกาสีชมพูที่ครูไฮไลท์ลงมาทางด้านขวาตรงนี้จะเป็นธาตุที่เรียกว่าธาตุอะโลหะด้วยกันนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นในพื้นที่สีเทาเข้มและครูไฮไลท์ด้วยปากกาสีชมพู ส่วนสิ่งที่เป็นตรงขั้นบันไดนะครับ ส่วนที่เป็นตรงขั้นบันไดส่วนที่เป็นตรงขั้นบันได ครูก็จะไฮไลท์ด้วยปากกาสีเขียวตัว B ตัว Si ตัว Ge ตัว As ตัว Sb ตัว Te ตัว PO แล้วก็ตัว AT นะครับ ทั้งหมดตรงนี้มีทั้งหมด 8 ตัวด้วยกัน 8 ตัวตรงนี้ก็จะเป็นธาตุประเภทกึ่งโลหะนั่นเอง ถ้านักเรียนจำไม่ได้นะครับ นักเรียนดูตรงนี้ก็ได้เห็นไหมครับ นี่สีเทาอ่อนเป็นโลหะ สีเทาเข้มเป็นอะโลหะ สีฟ้าฟ้าเป็นกึ่งโลหะ ส่วนสีฟ้าเข้มเป็นแก๊สเฉื่อยก็คือหมู่ 8 นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้นักเรียนรู้แล้วว่าธาตุในตารางธาตุของเรา มีทั้งหมด 8 หมู่ A 8 หมู่ B และมี 7 คาบ ถ้าอยู่หมู่ A เราจะเรียกว่าธาตุ representative ถ้าอยู่หมู่ B เราจะเรียกว่าธาตุ transition ส่วนธาตุที่อยู่ตรงเส้นขั้นบันได เรียกว่าธาตุกึ่งโลหะ ด้านซ้ายของธาตุตรงขั้นบันไดเราจะเรียกว่าธาตุโลหะนั่นเอง หรือที่ครูไฮไลท์สีเหลืองเอาไว้นะครับ ส่วนธาตุที่อยู่ทางด้านขวาของเส้นขั้นบันได ที่ครูไฮไลท์ด้วยตัวอักษรสีชมพูไว้ อันนั้นก็คือธาตุอะโลหะนั่นเอง อันนี้ก็เป็นหลักการดูตารางธาตุอย่างง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกัน ครูก็ยกตัวอย่างมาให้นะครับ ครูยกตัวอย่างมาให้ก็คือธาตุโซเดียม ธาตุโซเดียมสัญลักษณ์ธาตุก็คือ Na นั่นเอง มีเลขอะตอมเท่ากับ 11 ถูกไหมครับ มีเลขอะตอมเท่ากับ 11 เพราะฉะนั้นพอมีเลขอะตอมเท่ากับ 11 เวลาเราจัดเรียงเราก็เอาเลข 11 มาจัดเรียง นักเรียนน่าจะพอจำได้ถูกไหมครับ หลักการจัดเรียงอิเล็กตรอน เราจะใช้หลักการ 2 8 18 3 2 18 8 2 นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอิเล็กตรอนจำนวน 11 ตัว เราก็สามารถจัดเรียงได้เป็น 2 8 แล้วก็ 1 นั่นเองถูกไหมครับ11 จัดเรียงได้เป็น 2 8 1 เพราะฉะนั้น 281 ตัวที่ลงท้ายเราจะเรียกว่า valence electron ตัวที่ลงท้ายเราจะเรียกว่า valence electron นั่นเอง valence electron จะบอกหมู่ เพราะฉะนั้นธาตุนี้อยู่หมู่ที่ 1 นั่นเองถูกไหมครับ ส่วนการดูคาบนักเรียนก็ดูว่านักเรียนเขียนเลขไปกี่จำนวน 1 จำนวน 2 จำนวน และ 3 จำนวน เพราะฉะนั้นนักเรียนเขียนเลขไป 3 จำนวน แสดงว่าธาตุอยู่คาบที่ 3 นั่นเองทีนี้เรามาดูชนิดของธาตุ อยู่หมู่ 1 คาบ 3 อยู่หมู่ 1 คาบ 3 นะครับ ชนิดของธาตุ เพราะฉะนั้นหมู่ 1A หมู่ 2A เมื่อสักครู่นี้ครูไฮไลท์สีเหลืองไป แสดงว่าอันนี้เป็นธาตุประเภทโลหะนั่นเอง ถูกไหมครับ ถ้านักเรียนยังจำไม่ได้นักเรียนก็ย้อนไปดูตารางธาตุว่าหมู่ 1 คาบ 3 Na อยู่ตำแหน่งของโลหะ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่หมู่ 1 คาบ 3 เป็นธาตุทางด้านซ้ายมือ เป็นธาตุกลุ่มหมู่ 1A แน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นธาตุหมู่ 1A ตรงนี้กลุ่มธาตุจะเรียกว่า representative นั่นเอง ถูกไหมครับ representative นั่นเอง Representative หรือเราจะเรียกว่ากลุ่มธาตุ A ก็ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดเรียงอิเล็กตรอนได้ เราก็จะสามารถระบุหมู่ ระบุคาบ ระบุชนิดของธาตุได้ แล้วก็ระบุกลุ่มธาตุได้ว่าเป็นกลุ่มธาตุประเภทใดนั่นเองนะครับอันนี้คือตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 เรามาดูกันที่ธาตุ Cl ก็คือธาตุคลอรีนนั่นเองนะครับ ธาตุคลอรีนมีเลขอะตอมเท่ากับ 17 เพราะฉะนั้นเราก็จัดเรียงอิเล็กตรอนได้เลย แล้วก็ใช้หลักการ 2 8 18 3 2 18 8 2 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น 17 ก็ตัวแรกก็คือ 2 8 แล้วก็ 7 นั่นเองเพราะฉะนั้นนักเรียนน่าจะจำได้ใช่ไหมครับว่าตัวเลขที่ลงท้ายเราจะเรียกว่า valence electron valence electron หรืออิเล็กตรอนวงนอกสุดนะครับ ตัวที่ลงท้ายเราจะเรียกว่า valence electron หรืออิเล็กตรอนวงนอกสุดนั่นเอง อิเล็กตรอนวงนอกสุดจะเป็นตัวที่บอกหมู่ เพราะฉะนั้นอยู่หมู่ที่ 7แล้วนักเรียนเขียนเลขไปทั้งหมด 1 จำนวน 2 จำนวน และก็ 3 จำนวน เพราะฉะนั้นหมู่ 7 คาบที่ 3 นั่นเอง เพราะฉะนั้นหมู่ 7 คาบที่ 3 ถ้านักเรียนจำได้หมู่ 7 คาบที่ 3 คลอรีนเนี่ยก็จะอยู่ทางด้านขวาของตารางธาตุ ธาตุนี้ถ้านักเรียนจำไม่ได้นะครับนักเรียนย้อนกลับไปดูตารางธาตุครูย้อนให้ดูให้ก็ได้ หมู่ 7 คาบที่ 3 ก็คือตัวนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้อยู่ตรงนี้ Cl อยู่นี้ เพราะฉะนั้น เป็นสีเทาเข้ม เป็นสีเทาเข้มก็คือบอกเลยว่าเป็นธาตุประเภทอะโลหะนั่นเอง นักเรียนก็ตอบชนิดของธาตุก็คืออะโลหะนั่นเอง เพราะฉะนั้นอะโลหะทางด้านขวาอยู่ที่หมู่ 7A เพราะฉะนั้นหมู่ 7A อยู่ในกลุ่ม A ก็จะเป็น representative นั่นเองนะครับ representative นักเรียนก็ระบุตัว A ไปด้วยก็ได้นะครับว่าอยู่ในธาตุกลุ่ม A เพราะฉะนั้นอยู่ในกลุ่ม A ตรงนี้เราก็จะเขียนว่าหมู่ 7A ก็ได้ ก็คือหมู่ 7A คาบที่ 3 ก็จะเป็นธาตุประเภทอะโลหะนะครับ แล้วก็กลุ่มธาตุก็คือ representative นั่นเองโอเค เราไปดูตัวอย่างถัดไป ตัวอย่างถัดไปเป็นธาตุซิลิคอน ธาตุซิลิคอนก็คือสัญลักษณ์ธาตุก็คือ Si ซิลิคอนนั่นเอง Si ซิลิคอนมีเลขอะตอมเท่ากับ 14 มีเลขอะตอมเท่ากับ 14 เพราะฉะนั้นมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับ 14 ถูกไหมครับ เราก็จัดเรียงได้เลย เราก็จะได้กลายเป็น 2 8 4 นั่นเอง 284 เพราะฉะนั้นหลักการเดิมนะครับ ตัวสุดท้ายที่นักเรียนเขียนลงไป ตัวสุดท้ายที่นักเรียนเขียนลงไปคือเลข 4 เลข 4 คือ valence electron หรืออิเล็กตรอนวงนอกสุดนั่นเอง เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนวงนอกสุดจะเป็นตัวที่บอกหมู่ เพราะฉะนั้นซิลิคอนอยู่หมู่ 4 นั่นเองถูกไหมครับ นักเรียนเขียนเลขไปทั้งหมดกี่จำนวนครับ 1 2 และก็ 3 นักเรียนเขียนเลขไป 3 จำนวน แสดงว่าอยู่คาบที่ 3 นั่นเอง เราก็ไปดูหมู่ 4 คาบ 3 ถ้าจำไม่ได้นักเรียนย้อนไปดูในตารางธาตุนะครับ หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 4 ก็คือตรงนี้ คาบที่ 3 ก็คือนี่ Si ซิลิคอน เพราะฉะนั้น Si ซิลิคอนอยู่บริเวณเส้นขั้นบันได หรือจะเรียกว่าเส้นซิกแซกก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ตรงเส้นขั้นบันได เราก็ไปดูเลยครับ เส้นขั้นบันไดชนิดของธาตุก็จะเป็นธาตุประเภทกึ่งโลหะนั่นเอง ถูกไหมครับ เป็นประเภทกึ่งโลหะเพราะฉะนั้นแต่กึ่งโลหะตรงนี้อยู่ที่ธาตุกลุ่ม A เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกลุ่ม A กลุ่มธาตุเราก็จะเรียกว่า representative นั่นเอง นั่นเองก็เป็นกลุ่ม A นะครับ หรือตรงนี้เราจะย้อนไปเขียนก็ได้ว่าเป็นหมู่ 4A ตรงนี้ก็ได้เพื่อความถูกต้อง เพราะฉะนั้นซิลิคอนจัดเรียงได้ 2 8 4 valence อิเล็กตรอนเท่ากับ 4 แสดงว่าเป็นธาตุหมู่ 4 เขียนเลขได้ 3 จำนวนคือคาบที่ 3 ถ้าจำตำแหน่งไม่ได้นักเรียนย้อนกลับไปดูที่ตารางธาตุนะครับ ไปหาหมู่ 4 คาบ 3 ปรากฏว่าเมื่อย้อนไปดูแล้วปุ๊บ ซิลิคอนอยู่บริเวณเส้นขั้นบันได เส้นขั้นบันไดเป็นธาตุประเภทกึ่งโลหะ หลังจากนั้นเราก็ระบุได้ว่าเป็นธาตุกึ่งโลหะ เพราะฉะนั้นบริเวณเส้นขั้นบันไดยังอยู่ที่ธาตุหมู่กลุ่ม A เป็นกลุ่ม A นั่นเองก็ระบุกลุ่มธาตุได้เลยว่าเป็น representative นั่นเองนะครับอีกสักตัวอย่างหนึ่ง ต่อไปเป็นกลุ่มโทษทีครับเป็นสังกะสีเป็นธาตุสังกะสีนั่นเอง สังกะสีสัญลักษณ์ธาตุก็คือ Zn สัญลักษณ์ธาตุก็คือ Zn ก็คือซิงค์นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นสังกะสีมีเลขอะตอมเท่ากับ 30 เลขอะตอมเท่ากับ 30 ก็แสดงว่ามีอิเล็กตรอนเท่ากับ 30 ตัวด้วยกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นสังกะสีนะครับ เวลานักเรียนจัดเรียงเนี่ย เราก็จะได้เป็นอะไรเอ่ย 2 8 18 แล้วก็ 2 ถูกไหมครับ 2 8 18 2 ได้ 30เพราะฉะนั้นสังกะสีเราก็บอกได้แล้วว่าอยู่ที่ธาตุหมู่อะไรครับนักเรียนอยู่ที่ธาตุหมู่นี่เราลงท้ายด้วย 2 แสดงว่าอยู่ที่ธาตุหมู่ 2เราเขียนเลขไปกี่จำนวนครับ เราเขียนเลขไปกี่จำนวนเอ่ย 1 2 3 4 4 จำนวนแสดงว่าอยู่คาบที่ 4 ทีนี้หมู่ 2 คาบ 4 เราก็ไปดูกันหมู่ 2 คาบ 4 Zn สังกะสี Zn สังกะสีหมู่ 2 คาบ 4 เพราะฉะนั้นหมู่ 2 คาบ 4 เนี่ยนักเรียนก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าเราจะเจอตัวไหนหมู่ 2 คาบ 4 ตัวนี้เจอ Ca แต่ถ้าหมู่ 2B คาบ 4 เราเจอ Zn เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังทำธาตุ Zn คือซิงค์สังกะสีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราห้ามตอบหมู่ A แสดงว่าซิงค์อยู่ที่กลุ่มธาตุหมู่ B นั่นเอง พออยู่ที่กลุ่มธาตุหมู่ B นั่นเองก็ต้องเขียนตรงนี้ว่า หมู่ 2B นั่นเอง ถ้าเป็นหมู่ 2B นักเรียนอย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มธาตุหมู่ B ชนิดของธาตุแน่นอน เป็นธาตุประเภทโลหะนั่นเอง เพราะว่าธาตุโลหะคือตัวที่ครูไฮไลท์ด้วยปากกาสีเหลืองทั้งหมดนั่นเอง เพราะฉะนั้นหมู่ 2B เนี่ยเป็นโลหะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ย้ำว่าเป็นหมู่ B แสดงว่าเป็นกลุ่มธาตุอะไรครับ เป็นกลุ่มธาตุ transition นั่นเอง เราจะเรียกว่า transition หรือ transition ก็ได้ นักเรียนก็วงเล็บหมู่ B ไว้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องดูให้ดีว่าตัวที่เราจัดเรียงเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหน แต่ทีนี้ถ้านักเรียนจัดเรียงธาตุ transition นะครับ มีข้อยกเว้น ถ้านักเรียนจัดเรียงธาตุ transition ถ้านักเรียนจัดเรียงธาตุ transition นะครับ transition เนี่ยที่เรากำลังเรียนเนี่ยเป็น transition ในคาบที่ 4 เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดเรียงธาตุ transition เนี่ยจะระบุตัวเลขได้แค่ 4 จำนวนเท่านั้น และก็มีข้อแม้ว่ากลุ่มธาตุ transition เนี่ยครับนักเรียนที่เรากำลังเรียนเนี่ยมันจะต้องถูกบังคับให้ลงท้ายด้วยเลข 2ตัวแรกจะเป็น 2 8 แล้วนักเรียนเหลือจำนวนเท่าใดนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยนำมาใส่ในช่องที่ 3 ตรงนี้ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัว fix บังคับนะครับว่าถ้าเป็นกลุ่มธาตุหมู่ B ที่เป็น transition ในคาบแรกคือคาบที่ 4 นักเรียนจะต้องจัดเรียงแล้ว fix ให้ได้ว่าตัวแรกต้องเริ่มที่ 2 ตัวที่ 2 เริ่มที่ 8 และตัวสุดท้ายต้องลงท้ายด้วย 2 นั่นเอง และนักเรียนก็ย้อนกลับไปดูที่ตารางธาตุว่าตัวที่นักเรียนจัดเนี่ยอยู่กลุ่มใด อยู่หมู่ใดของตารางธาตุนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเป็นหมู่ B ก็คือธาตุ transition นั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราเรียนกันก็จะเป็นในลักษณะของการจัดเรียงอิเล็กตรอนเพื่อระบุหมู่ ระบุคาบของธาตุถูกไหมครับ ว่าจะเป็นอยู่หมู่ไหนคาบไหนของธาตุและก็ระบุชนิดของธาตุได้ว่าจะเป็นโลหะ อโลหะ หรือกึ่งโลหะนั่นเอง แล้วก็ระบุกลุ่มธาตุได้ ถ้าเราจัดที่กลุ่ม A เราก็บอกว่าเป็นกลุ่มธาตุ representative แต่ถ้าเราจัดได้กลุ่ม B เราก็บอกว่าเป็นกลุ่มธาตุ transition นั่นเอง แต่มีข้อแม้นะครับว่าถ้าเป็นกลุ่มธาตุ transition นักเรียนจะต้องบังคับให้ได้จัดเรียงแบบที่ครูกำหนดให้ ตัวแรกต้องเป็น 2 ตัวที่ 2 ต้องเป็น 8 และตัวสุดท้ายเป็นเลข 2 ต้องบังคับให้ลงท้ายด้วยเลข 2 แล้วส่วนที่เหลือเท่าใดให้นำมาใส่ช่องที่ 3 ตรงนี้ เราก็จะจัดเรียงธาตุ transition ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นในวันนี้ให้นักเรียนทำการศึกษานะครับ ด้วยตนเองแล้วก็จดลงในสมุด แล้วเดี๋ยวหลังจากทำการศึกษาเสร็จ คุณครูจะส่งแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะครับ ก็คือแบบฝึกหัดของคุณครูจะมีด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อให้ทำลงสมุด แล้วก็ส่งคุณครูนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะทำการเช็คและให้คะแนน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพบกันครั้งถัดไป สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ